โพสต์ล่าสุดนี้ของคุณบีน้ำทิพย์ค่ะ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าจะพาทุกท่านมาติดตาม งานนี้ค่ะถูกแห่ทักว่าใครทำอะไรเจ้าแม่บีน้ำทิพย์กันแน่สำหรับครั้งนี้ใครที่ติดตามนะคะผ่านทางอินสตาแกรมของคุณบีน้ำทิพย์เผยความสวยในวัย 40 ปีที่รูปร่างหน้าตาเป๊ะปังเหมือนเดิมแล้วค่ะสำหรับเจ้าตัวนั้นนะคะกับล่าสุดค่ะออกมาเผยภาพ เป็นการโพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมบอกว่ามีบ้างที่ชีวิตเราจะเจอคนไม่ดี แล้วก็เห็นธาตุแท้ของคน แต่ถ้าเราไม่เป็นอย่างเขาชีวิตเราจะไม่มีวันตกต่ำ แฮชแท็กอโหสิกรรมให้นะ ทำอะไรก็ได้อย่างนั้นแหละ ทำบุญคนไม่ขึ้นอย่างน้อยก็ถือว่าทำบุญทำทานละกัน ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวคนในแห่ก็ไปถามว่าใครทำอะไรสาวบีของเรา ยังไงก็คงต้องติดตามและเป็นกำลังใจให้ค่ะ